หันธรรมยังธรรมาปริยายะคาถาโยปนามเส สัตตามริสันติมรณันตังหิชีวิตัง สัตว์ทั้งหลายทั้งสิ้นจะต้องตาย เพราะชีวิตนี้มีความตายเป็นที่สุดรอบ ชารังปิปัตตวามรณังเอวังธัมมาหิปานิโน แม้จะอยู่ได้ถึงชราก็ต้องตาย เพราะสัตว์ทั้งหลายย่อมเป็นอย่างนี้ตามธรรมดา ยามกังนามรูปัญจะ อัญโยยานิสิตา ก็นามและรูปคือกายกับใจ ย่อมอาศัยกันอยู่เป็นของคู่กัน เอกัสมิงพิจมานัสมิงอุโภพิจันติปัจจยาติ เมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแตกสลาย ทั้งสองฝ่ายก็สลายไปด้วยกัน ยะถาปิอัญญตรังพิชังเกเตวุตังวิรุหติ เปรียบเหมือนพืชอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่หว่านลงแล้วในพื้นแผ่นดินย่อมงอกขึ้นได้ ปะทวีรสัญจาอาคัมมะสิเนหันจะตถุพยัง เพราะอาศัยรสแห่งแผ่นดิน และเชื่อในยางแห่งพืชนั้นนั้น เอวังขันธาจะธาตุโยชะจะอายตนาอิเม ขันธ์ทั้งห้าและธาตุทั้งหลาย เพราะทั้งอายตนะทั้งหกนี้ก็เหมือนกัน เหตุปฏิจจสัมภูตาเหตุปังคานิรุชเล อาศัยเหตุจึงเกิดขึ้นได้ เมื่ อเหตุนั้นแตกสลายก็ย่อมดับไป ยะถาหิอังกสัมภาราโหติสัทโทระโทอิติ เปรียบเหมือนการประกอบชิ้นส่วนของรถเข้าด้วยกัน คำเรียกว่ารถก็มีขึ้นได้ เอวังขันเตสุสันเตสุโหติสัตโตติสัมมติ เมื่อขันธ์ทั้งห้า ยังมีอยู่ก็เหมือนกัน คำสมมุติว่าคนและสัตว์ก็มีขึ้นได้ อุโภปุญญัญจะปาปัญจยังมัจโจกุรุเตอิทา ผู้ที่ตายไป ทำบุญและบาปใดๆในโลกนี้แล้ว ตันทิตัสสะสักกังโหติตัญจะอาทายคัจฉติ บุญและบาปนั้นแล ย่อมเป็นของของเขาผู้นั้นโดยแท้ เขาย่อมได้รับบุญและบาปนั้นแน่นอน ตัญจัสสะอนุคังโหติชายาวะอนุปายินี บุญและบาปนั้นย่อมติดตามเขาไป เหมือนเงาตามตัวเขาไปฉะนั้น สัทธายสีเลนะจะโยปวัตติ ผู้ใดเจริญด้วยศีลและมีศรัทธา ปัญญายจาเคนะสุเตนะจูพยัง มีผู้มีปัญญา สดับศึกษาในการเสียสละ โสตาทิโสสัพปุริโสวิจักขโน บุคคลผู้เป็นสัตบุรุษ เป็นผู้เฉียบแหลมเช่นนั้น อาทิยติสารมิเทวะอัตโน ย่อมเป็นผู้ถือเอาประโยชน์แห่งตน ในโล กนี้ไว้ได้โดยแท้ อาเทวกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แล ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นาหิโนสังการันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังภูเตสุไปเตสุสาธุตัฏฐาชุเปกขานา เมื่อสังขารเหล่านั้นต้องเป็นอย่างนี้แน่นอน การวางเฉยในสังขารเสียได้ย่อมเป็นการดี เตสังนิโรธายะปฏิปัตตยาติสาธุกา อาหนึ่งการปฏิบัติเพื่อดับสังขารเสียได้ ยิ่งเป็นการดี สัพพังสัมปาทนียันหิอัปปมาเทนะสัพพทาติ กิจทั้งสิ้นนี้จะพึงบำเพ็ญให้บริบูรณ์ได้ ด้วยความไม่ประมาททุกเมื่อเท่านั้นแล ดังนี้ ยาเทวตา